หมดแล้วครับ
โอเคค่ะ รอบแรกคุณปังปอนกับคุณเบย์ได้ไปสองคะแนนค่ะ
หมดแล้วครับ
โอเคค่ะ คุณไอซ์คะแนนตามเพื่อนอยู่หนึ่งคะแนนนะคะ เอาละค่ะ ทั้งสามคนสวมแหวนไปที่นิ้วนางด้านซ้าย แล้วรักษาแหวนเอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทำหายเนี่ย อาจจะโดนปรับแพ้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องการผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ที่จะมาแต่งงานกับลูกสาวเจ้าของร้านทอง ด่านต่อไปจะเริ่มในอีกห้านาที ฉันให้เวลาพวกคุณพักเบรก แล้วมาเจอกันที่หน้าร้านนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะถึงด่านต่อไป ฉันขอให้พวกคุณได้ทำความรู้จักกับคุณแบม ลูกสาวของเจ้าของร้านทองค่ะ คุณแบมคะ เชิญค่ะ
เฮ้ย นี่ว่าที่เจ้าสาวของพวกเราเนี่ยตาบอดเหรอวะเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะแบบนี้ไงคะ ฉันก็เลยต้องหาสามีมาช่วยดูแลกิจการร้านทองของฉันกับครอบครัว
เอาก็เอาวะ เพื่อทอง
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ ต่อให้คุณจะตาบอดเนี่ย ผมก็รับได้ครับ เพราะว่าผมไม่ตัดสินใครที่ภายนอกอยู่แล้วครับ
เออผมก็เหมือนกันครับ เพราะผมเองก็ตั้งใจมาหาเมีย ไม่ได้มาเพื่อหวังผลประโยชน์อยู่แล้วครับ
แน่ใจเหรอคะ
ฉันไม่ได้อยากมีเมียหรอกเว้ย แต่ ที่ฉันมาสมัคร เพราะฉันอยากได้ทอง คอยดูนะ ถ้าฉันชนะ ฉันจะฮุบสมบัติของพวกมันให้หมด โดยเฉพาะร้านทองต้องตกเป็นของฉันคนเดียว
นี่เป็นคลิปเสียงที่ถูกอัดไว้ตอนที่คุณคุยโทรศัพท์ช่วงพักเบรกห้านาทีทำให้เรารู้จุดประสงค์ที่ไม่บริสุทธิ์ของคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องถูกตัดออกจากการแข่งขันนี้ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกไปแอบอัดคลิปเสียงฉันตอนไหนเนี่ย
แหวนทุกวงมีเครื่องดักฟังขนาดจิ๋วติดอยู่ค่ะ
โถเว้ย อะไรวะเนี่ย แค่นี้ต้องคัดออกเลยเหรอ ใครมันก็มาสมัครเพราะอยากได้ทองนั่นแหละ คิดเหรอ ว่าจะมีใครอยากได้ผู้หญิงตาบอดแบบนี้ไปเป็นเมียจริง
เอาละค่ะ ถ้าเดาไม่ผิดฉันคิดว่าตอนนี้น่าจะเหลือผู้เข้าแข่งขันแค่สองคน งั้นเรามาเริ่มด่านต่อไปกันเลยดีไหมคะ
อ๋อแล้วแล้วด่านต่อไปคืออะไรครับ
เราจะให้พวกคุณแข่งขันกันขายทอง ถ้าใครขายได้ราคามากที่สุดเนี่ย คุณก็จะได้ไปเลยสองคะแนนและกลายเป็นผู้ชนะค่ะ
คุณไอซ์ตอนนี้คุณมีอยู่หนึ่งคะแนน ส่วนคุณเบมีอยู่สองคะแนน เพราะงั้นคุณต้องชนะเท่านั้น ส่วนคุณเบ ถ้าคุณทำยอดขายได้มากกว่าคุณไอซ์คุณก็จะกลายเป็นผู้ชนะทันที และได้แต่งงานกับคุณแบม พร้อมกับดูแลกิจการร้านทองนี้ด้วยค่ะ
เออแล้วแล้วไหนล่ะครับทองที่พวกคุณจะให้ผมเอาไปขายอ่ะ
ก็แหวนที่พวกคุณถืออยู่ไงคะ
ฮะแหวนพวกนี้เนี่ยนะ
ไอ้แหวนพวกนี้เนี่ย ราคาไม่น่าจะเกินสี่หมื่นนะครับ
นั่นก็เป็นหน้าที่ของคุณค่ะ ที่จะทำกำไรให้แหวนวงนั้น ใครทำกำไรได้เยอะที่สุด คนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ชนะ
เอ้า วันนี้ร้านปิดเหรอคะ
อ๋อ ร้านไม่ได้ปิดหรอกครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยทองเราขายจนหมดเกลี้ยงเลยครับ
เป็นไปได้ยังไง ขายหมดเกลี้ยงเนี่ยนะ
พอดีร้านเราเนี่ยจัดโปรโมชั่นนะครับลูกค้าเนี่ยเขาก็เลยทยอยกันมาซื้อจนหมดเลยครับ เหลือแหวนแค่ไม่กี่วงเองครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับนี่ครับวงนี้เลยครับวงเนี่ยเสนอราคาอยู่ที่ห้าหมื่นครับแต่ถ้าลูกค้าจะเอาเนี่ยผมลดให้สี่หมื่นห้าว่าไงครับ
สี่หมื่นห้า แหวนวงแค่นี้เนี่ยนะ ฉันให้เต็มที่เลยไม่เกินสี่หมื่น อ้าว ไม่ขายเหรอ ฉันยังไม่ได้ดูเลยนะ
วงนี้ไม่ได้ขายนะครับ
หมายความว่ายังไงไม่ได้ขาย
พอดีว่าจี้ของแหวนวงนี้มันทำมาจากแร่ที่หายากแล้วนะครับ ประเมินมูลค่าไม่ได้ แล้วแถมยังเหลือแค่วงเดียวอีกด้วยนะครับ ผมเลยอยากจะเก็บไว้เป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ
งั้นฉันขอดูหน่อยได้ไหม
อย่าดูเลยดีกว่าครับ คุณดูไปก็ซื้อไม่ได้หรอกครับ
หมายความว่ายังไงซื้อไม่ได้ ถ้าฉันไม่มีเงิน ฉันคงไม่กล้าเดินเข้ามาในร้านทองแบบนี้หรอกนะ
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินหรอกนะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องของมูลค่าทางใจที่ไม่สามารถประเมินราคาได้นะครับ
งั้นลองบอกราคาฉันมาสิ
ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ผมจะเก็บร้านแล้วครับ
ห้าหมื่น
ขอโทษจริงๆนะครับ ผมขายไม่ได้ครับ
หกหมื่น
เอาจริงๆแหวนวงนี้มันดูเหมาะสมกับคุณมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันหายากแล้วจริงๆนะครับ ผมขายให้ไม่ได้ครับ
เจ็ดหมื่นบาท
คุณเสนอราคามาขนาดนี้แสดงว่าคุณอยากได้จริงๆใช่ไหมครับ
เงินเจ็ดหมื่นบาทเล็กน้อยสำหรับฉันมาก ถ้าเทียบกับการได้ของหายากมาครอบครอง ฉันรู้ดีว่าของบางอย่างมีมูลค่าทางจิตใจไม่ใช่ราคา
โอ้คุณเล่นพูดแบบนี้ ผมไม่กล้าปฏิเสธคุณแล้วนะครับ เอาเป็นว่าผมตัดใจขายให้คุณก็ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะใส่กล่องให้คุณและก็หาของแถมให้นะครับ นี่ครับ
นี่คุณทำได้ยังไงคะเนี่ย ขายแหวนราคาไม่ถึงสี่หมื่นได้ในราคาเจ็ดหมื่น
ผมไม่ได้ขายหรอกครับ ผมแค่กระตุ้นความอยากซื้อของลูกค้าก็เท่านั้นเองครับ
มันมันก็แค่ฟุกขายได้ปะวะฮะ
คุณเบคะ คุณแพ้แล้ว หัดมีน้ำใจนักกีฬาบ้างสิคะ
แพ้อะไรผมไม่ยอมแพ้ให้หมอนี่หรอก
ถึงคุณจะไม่ยอมแพ้ แต่คุณก็ไม่ชนะการแข่งขันนี้อยู่ดีค่ะ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
คุณจะชนะได้ยังไงคะ ในเมื่อคุณโกงมาตั้งแต่แรกแล้ว
เอ้ย นี่คุณไม่ได้เผลอหรอกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ฉันไม่ได้เผลอ ฉันแค่อยากทดสอบความซื่อสัตย์ของพวกคุณทั้งสามคน
ขอโทษด้วยนะคะ แต่ฉันคงแต่งงานกับคนที่ขาดความซื่อสัตย์ไม่ได้จริงๆ
นี่ แกคิดเหรอว่าฉันจะอยากแต่งงานกับผู้หญิงตาบอดแบบแกเนี่ย ถ้าไม่ใช่เพราะแกเนี่ยเป็นลูกสาวร้านทองเนี่ยก็คงไม่มีผู้ชายคนไหนเนี่ยอยากได้แกไปเป็นเมียหรอกเอาเป็นว่าต่อให้หมอนี่เนี่ยมันชนะคิดเหรอมันจะจริงใจอะฮะฝันไปเถอะไม่มีทาง
ฉันไม่รู้หรอกนะคะ ว่าคุณจริงใจกับฉันหรือเปล่า แต่อย่างน้อย คุณก็แข่งขันอย่างซื่อสัตย์แล้วก็ใช้ความสามารถ จริงๆแค่นี้ก็พอที่คุณจะเป็นผู้ชนะแล้วนะคะ
คุณแบมครับ ผมไม่ได้จะมาแข่งขันเพื่อหวังทรัพย์สมบัติในตัวคุณหรอกนะครับ แต่ผมมาที่นี่ คืออยากดูแลคุณจริงๆนะครับ
พูดอะไรของคุณคะ คุณพูดเหมือนเราสองคนรู้จักกันอย่างนั้นแหละ
ผมรู้ครับว่าคุณจำไม่ได้ เพราะคุณไม่เคยเห็นหน้าผมเลย แต่ผมจำครั้งแรกที่เราเจอกันได้ดีเลยนะครับ มันเป็นแรงจูงใจให้ผมมาสมัครในวันนี้ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีตาฉันบอดมองไม่เห็นนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมช่วยเก็บของให้นะครับ นี่ครับ ของคุณครับ ขอโทษด้วยนะครับ
อยู่เหรอคะ
<laughs>
นี่ค่ะ ฉันให้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นคำขอบคุณที่คุณช่วยฉันเก็บของนะคะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ นี่คุณคือผู้ชายคนนั้นจริงๆเหรอคะ
นี่คุณจำผมได้ด้วยเหรอครับ
จำได้สิคะ คุณเก็บนาฬิกาทองของฉันเมื่อคืน ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าฉันตาบอด และมีโอกาสขโมยทองนั้นไป แต่คุณกลับไม่ทำ ฉันจำได้ขึ้นใจเลยนะคะ
คนนี้นี่เองสินะคะ ที่คุณแบมพูดถึงอยู่บ่อยๆ ยินดีกับพวกคุณทั้งสองคนด้วยนะคะ
นี่เหรอคะ หน้าตาว่าที่เจ้าบ่าวของฉัน หล่อกว่าที่คิดนะคะเนี่ย
ทำไมคุณไม่บอกผมนะครับว่าคุณสามารถผ่าตัดกลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ผมคิดว่าคุณจะมองไม่เห็นไปตลอดชีวิตซะอีก
ก็ฉันอยากทดลองคนที่มาสมัครดูไงคะ ว่าใครที่จะสามารถยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของฉันได้ และคนคนนั้นก็เป็นคุณ
คุณรู้ไหมว่าผมชอบคุณตั้งแต่ตอนที่คุณยื่นซาลาเปาให้ผมแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้า
อะไรวะเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ย ไอ้บ้านี่จะไปไหนวะ
เฮ้ย หยุดนะเว้ย ไป
เฮ้ย เฮ้ยอยู่เดี๋ยวเว้ยทำบ้าเลยวะ เฮ้ยจะไปไหนวะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บิวอย่าห้ามพี่ดิ
พี่พี่ตามไปเนี่ยแล้วมันได้ประโยชน์อะไรอะ ท่าทางมันเหมือนจะเป็นคนบ้าเลยนะพี่
บิวแต่ว่า
โอ้ยพี่พี่จะตามมันไปทำไมเนี่ยมันเป็นคนบ้านะพี่จะตามไปต่อยมันหรือไง นี่พี่ฉันว่าเรากลับไปที่ไซต์ก่อสร้างเหอะจะได้เวลาทำงานเนี่ยเดี๋ยวก็โดนด่าเอา
ก็ได้บิว กลับก็กลับ
เร็ว โหพี่ดูดิแบบนี้ใครจะไปกินต่อได้
โอ้ยนั่นน่ะสิกินข้าวยังไม่ทันจะอิ่มเลยอะช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงด้วยอะบิว
โอ้ยไปซื้อตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วอ่ะพี่ใกล้หมดเวลาพักเที่ยงแล้วเนี่ย มื้อนี้อดไปก่อนนะค่อยไปกินตอนเย็น
อืมก็ได้ รีบไปเข้างานเถอะ
เฮ้ย ทำไมกระเป๋าฉันเปิดอะพี่ฉันว่าฉันปิดดีแล้วนะ
เฮ้ย ของพี่ด้วยอะ ปกติพี่ไม่เคยเปิดกระเป๋าทิ้งไว้แบบนี้นะเบล แล้ว ในนั้นมีเงินด้วยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย พี่ ซองเงินฉันหายอ่ะ
ของพี่ด้วยบิว
ทำไงดีอะพี่
พี่ว่าต้องมีคนมาขโมยไปแน่ๆบิวตอนที่เราไปวิ่งไล่จับไอ้บ้านั่นน่ะ ไอ้บ้าแท้ๆเลยอย่าให้เจออีกนะ
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย กล้องวงจรปิดก็ไม่มี แล้วแบบเนี้ย จับมือใครดมก็ไม่ได้ ทำไงดีอะพี่นี่เงินตั้งครึ่งเดือนเลยนะ
โอเค ถ้างั้นพี่ว่าเรารีบไปขอลางานหัวหน้าเรารีบไปแจ้งความกันดีกว่าบิว
ดีเหมือนกันพี่ปะ
ขออนุญาตครับหัวหน้า
นี่พวกแกมาทำไมที่นี่วะ ทำไมไม่ไปทำงานฮะ
เอ่อหัวหน้าคะ คือว่าฉันสองคนจะขอลางานครึ่งวันนะคะ จะขอไปแจ้งความ
ไม่ได้ นี่ พวกเธอเป็นแค่คนงานเนี่ย คิดเดี๋ยวว่าจะลาตอนไหนก็ได้ฮะ
หัวหน้าครับแต่มันเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆนะครับหัวหน้าเงินพวกเราหายนะครับ
ช่วยไม่ได้ แกทำเงินหายเอง แกทำตัวสะเพร่าเอง ยังไง ฉันก็ไม่ให้ลาเว้ย
หัวหน้าครับ
เฮ้ย อะไรของแกวะ นี่แกกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอ ฮะ อยากโดนไล่ออกไง
พี่เดวใจเย็น ถ้าลาไม่ได้อะค่อยไปแจ้งความตอนเลิกงานก็ได้พี่
ก็ได้ครับหัวหน้า ขอโทษครับหัวหน้า ผมไปแจ้งความตอนเลิกงานเอาก็ได้ครับ
พี่ แจ้งความโดยที่เราไม่มีหลักฐานอะอย่างมากนะตำรวจก็คงทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันอะ
ก็ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยบิว พี่ว่า
เฮ้ยพี่ นั่นใช่คนบ้าที่มันมาก่อกวนเราตอนกินข้าวปะ
เฮ้ย ใช่ดิพี่จำได้เฮ้ยเดี๋ยว ดูแปลกๆนะดูเหมือนแบบไม่ใช่คนบ้าเลยอะดูเหมือนคนปกติอะตอนเนี้ย
นั่นสิพี่ เฮ้ยหรือว่าไอ้หมอนั่นน่ะมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินที่หายไปของเราอะ
เออ พี่ว่าอาจจะใช่ก็ได้นะ พี่ไปจับตัวมาดีกว่าบิล
ไปพี่
เฮ้ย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  เฮ้ย โหนี่แกไม่ต้องมาแกล้งบ้าเลยนะเว้ยฉันสองคนเห็นหมดเลยว่าแกไม่ได้บ้าจริง
นี่ แกล้งบ้าหรือว่าบ้าจริงๆ
ไม่บอกเว้ย
แกบอกฉันมานะเมื่อกลางวันแกทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรวะ
ไม่บอกเว้ย
นี่เอาดิ ถ้าไม่บอกฉันจะลากตัวแกไปโรงพักเดี๋ยวนี้แหละ ไป
เฮ้ยปล่อยนะเว้ยนี่แกจะพาฉันไปโรงพักข้อหาอะไรวะ
ข้อหาที่แกสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นจนได้รับความเดือดร้อนไง
ไม่เอาจะไม่อยากโดนจับ
ถ้าแกไม่อยากโดนจับเนี่ยแกก็บอกมาว่าแกเนี่ยแกล้งบ้าทำไม
เออคือฉัน
คืออะไร
มีคนจ้างฉันอะให้ไปก่อกวนพวกแกแล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจพวกแกไง
หมายความว่าไงวะ เบี่ยงเบนความสนใจเพื่ออะไร แล้วใครจ้างแกมา
คนนั้นคือ
ไอ้พวกโง่เว้ย นี่ ค่าจ้างแก
โหพี่ พี่ขโมยเงินลูกน้องได้ตั้งเยอะ แต่พี่ให้ค่าจ้างผมแค่เนี้ย
โอ้ยไอ้ไอ้นี่นี่ นี่งานง่ายๆแค่นี้ยังจะเรียกร้องอะไรอีกวะสรุปจะเอาไม่เอา
เอาดิพี่ ลงทุนทำขนาดนี้แล้วอะ
เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเงินเดือนคนงานออกเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะจ้างแกอีกเข้าใจไหม
ได้ครับพี่ งั้นผมไปก่อนนะ
เออ
หัวหน้างั้นเหรอ เสียแรงนะที่ฉันเคารพอะไม่คิดเลยว่ามันจะชั่วแบบเนี้ย
ใช่ บอกไว้เลยนะคนแบบนี้เป็นหัวหน้าใครไม่ได้หรอก ที่ของมันก็คือคุกเท่านั้นแหละ
พี่ฉันนึกออกแล้วว่าเราอะจะเล่นงานมันยังไง
เออบิว ทองที่แม่พี่ให้มาหนูเก็บไว้ดีหรือยัง
เก็บดีแล้วพี่ไว้ตรงนี้เลยที่เดิม
ดีแล้ว ถ้าเก็บไม่ดีเดี๋ยวหายเงินครั้งที่แล้วอีกซวยอีก
โอ้ยคนเราอ่ะมันคงไม่ซวยซับซ้อนอะไรขนาดนั้นหรอก
อะไรของพวกแกเนี่ย มานั่งกินข้าวอยู่ได้ทำไมไม่ไปทำงานให้มันเสร็จฮะ
เอองานอะไรครับหัวหน้า
ก็ไอกระสอบปูนที่ฉันให้พวกแกไปขนไงฮะทำไมวางไม่เรียบร้อย
ฉันวางเรียบร้อยแล้วนะคะหัวหน้า
ไม่อะไม่ เมื่อกี้เนี่ยฉันเดินผ่านมายังเห็นมันวางไม่เรียบร้อยอยู่เลยฮะนี่พวกแกไม่เชื่อเหรอถ้าไม่เชื่อก็ไปดูดิไป
ได้ครับหัวหน้าเดี๋ยวพวกผมไปดูให้เดี๋ยวนี้ครับ
ไหนดูหน่อยซิว่าทองเส้นกี่บาท เฮ้ย ทำไมไม่มีวะ เมื่อกี้มันยังบอกอยู่เลยว่ามันเก็บทองไว้ในนี้อะ ไอ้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 ดิมไอ้อะไรของแกวะไอ้ไอ้ดิมไอ้ไอ้หยุดด้วยทำบ้าเลยเนี่ยไอ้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 
โทษนะพี่ผมโดนบังคับมา
ไอ้ โอ้
ไงคะหัวหน้าหาทองฉันอยู่ใช่ไหมคะ
นี่พวกแก
คุณมันรู้ความจริงแล้วพี่
โอ้ยดิมมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงไปบอกว่ามันทำไมวะ
ถ้าเกิดผมไม่บอกผมก็โดนจับคนเดียวดิพี่
โอ้ยนี่ แกอย่าคิดนะว่าแกเป็นแค่คนงานแล้วแกจะทำอะไรกับพวกฉันก็ได้อะ ต่อให้แกไปแจ้งตำรวจเนี่ย ตำรวจก็ไม่เชื่อคนงานอย่างพวกแกหรอก
นี่ ฉันว่าแล้วว่าแกต้องมาไม้นี้ แต่ไม่เป็นไร เพราะฉันได้แจ้งตำรวจให้มาดูให้เห็นกับตาแล้ว
วะ
ขอเชิญคุณไปโรงพักด้วยนะครับข้อหารักทรัพย์ผู้อื่น
ไอ้ไอ้คุณตำรวจคุณตำรวจจะจับผมไม่ได้นะครับผมไม่ได้ลักทรัพย์อะไรทั้งนั้นน่ะ
เมื่อกี้ผมแอบดูคุณอยู่และผมก็เห็นกับตาว่าคุณพยายามค้นกระเป๋าของผู้อื่นเพื่อจะขโมยทองจริง แถมลูกน้องที่คุณเคยจ้างเมื่อวานเนี้ย ก็เป็นพยานให้ปากคำผมแล้วเพราะฉะนั้นคุณหนีไปไหนไม่รอดแล้วครับ
หัวหน้าครับ ทำงานตำแหน่งดีๆไม่ชอบชอบฝักใฝ่แต่ความชั่ว นั้นหัวหน้าก็ไปประจำตำแหน่งในคุกก็แล้วกันนะครับผม
ไปเชิญครับ เดิน
แกอีกคนนึง ถ้าไม่อยากโดนโทษหนักอ่ะให้ความร่วมมือดีๆนะ
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมบอกหมดทุกอย่างเลยครับพี่
ดีมาก ไป